สวัสดีครับ อัปเดตฝนฟ้าพายุกันครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 กันยายนครับตามภาพนะฮะพายุโกนเซินนะฮะก็ได้วนเวียนอยู่ชายฝั่งตลอดเวลาตั้งแต่เช้ามืดแล้วครับโดยขึ้นฝั่งไปแล้วตอนนี้ก็ประมาณครึ่งค่อนลูกแล้วเหมือนถูกพลังพิเศษอะไรเหนี่ยวรั้งนะ ไม่ก็ไอจันทูนั่นแหละครับที่บริเวณเมืองกวางหงายประเทศเวียดนามนะ โดยอ่อนกำลังลงตอนนี้เป็น depression แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าเมื่อขึ้นฝั่งเต็มตัวแล้วก็จะอ่อนกำลังลงไปเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป ในเวียดนามนั่นแหละครับและจะค่อยๆเคลื่อนมาทางตะวันตกอย่างช้าๆเข้าสู่สปป.ลาวนะประเทศเพื่อนบ้านของเราต่อไปในคืนนี้ มาถึงตรงนี้ฮะจะบอกกับพี่น้องที่ยังรอฝนนะฮะอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งร้องว้ากันนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าพายุเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังถึงแม้พายุไม่ได้เข้าไทยนะฮะแต่ฝนก็ยัง มีโอกาสชุก ยังหนักได้นะครับเผลอๆฝนจะดีกว่าพายุโซนร้อนโนอึนที่เข้าประเทศ ตรงๆ กว่าปีที่แล้วอีกนะครับได้น้ำโดยไม่ต้องโดนลมพังหลังคาบ้านด้วยเป็นไปได้ยังไงเลยครับเป็นไปได้สิครับเพราะว่าพี่น้องอย่าลืมนะครับสภาพหรือสถานการณ์ภูมิอากาศในเดือนกันยายนปีนี้ของไทยนะไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เรามีอะไรครับเรายังมีสะพานแม่เหล็กอยู่นะครับเรายังมีแม่เหล็กดึงฝนอยู่ในบ้านนะฮะ นั่นก็คืออะไรครับร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมร่องฝนนั่นเองนะครับมันไม่ได้ไปไหนเลยนะครับยังคงพาดอยู่กลางประเทศเลยนะครับตามปกติวิสัยของพายุทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งจะเคลื่อนเข้าหาร่องนะฮะหรือวิ่งขนานกับร่องมรสุมฮะด้านบนอยู่เป็นทุนเดิมนะที่เพิ่มเติมคือตอนเป็นลมพายุกำลังแรงๆเหวี่ยงรอบศูนย์กลางเร็วมากเนี่ยครับมักจะอะไรครับพี่น้องดื้อวิ่งสะบัดนะฮะไม่ไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีฮะไม่ค่อยไปตามแนวอุณหภูมิ ตามร่องเท่าไหร่ฮะเขาจะเคลื่อนไปตามแนวอุณหภูมิและความชื้นฮะ ไม่วิ่งไปตามขนาดร่องสักเท่าไหร่ฮะแต่เมื่อความแรงลดลงนะครับกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L นะฮะความเร็วรอบน้อยลงฮะการเคลื่อนฮะเป็นไงครับพี่น้องค่อยๆเคลื่อนไปตามระบบลมนะฮะ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ฮะและครั้งนี้จะไปไหนแล้วครับเซลล์เมฆฝนทั้งหมู่ทั้งมวลที่อยู่บริเวณหย่อม L โกเซนนะฮะ ก็จะต้องเคลื่อนตามร่องมรสุมซึ่งเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วฮะและอยู่ตรงไหนอยู่ในประเทศไทยของเรานั่นเองไอ้สะพานหรือร่องเนี้ยฮะเห็นไหมครับ ผ่านตรงไหนก็สาดน้ำตรงนั้นนะฮะเทน้ำตรงนั้นฮะเหมือนอะไรครับก็เหมือนหย่อม L ที่เคลื่อนผ่านอีสานบน เหนือบนอีสานบนเหนือล่างเมื่อวันไหนฮะเมื่อ3วันก่อนที่ผมออกคลิปเตือนพี่น้องอีสานกับเหนือตอนค่ำวันที่8กันยายนนะจำได้ไหมครับ ตกเยอะไหมล่ะครับวันนั้นน่ะก็ตกเยอะนะครับแต่ครั้งนี้เยอะกว่านะครับเพราะอะไรครับเพราะเป็นเซลล์เมฆที่สลายจากพายุนะครับ โดยเหตุที่โกเซินนั้นอ่อนตัวอย่างรวดเร็วนะและบริเวณพายุเมฆก็น้อยนั้นพี่น้อง ก็คงทราบคร่าวๆไปแล้วนะครับ ว่าเนื่องจากโดนลุมแย่งความชื้นจากไซโคลนฮะที่กำลังเกิดนะฮะ ตรงอ่าวเบงกอลฮะมาดักกินความชื้นข้างหน้านะเห็นไหมครับและอะไรครับก็จากซุปเปอร์ไต้ฝุ่นจันทูด้านขวามือในขณะที่โกนเซินนั้นรีบหนีวิ่งเข้าฝั่งก็ยังไม่วายถูกแย่งความชื้นไปอย่างเมื่อเช้านี้มากมายเลยเห็นไหมครับเดชะบุญนะครับไม่โดนดูดไปควบรวมกิจการด้วยไม่งั้นเราก็ไม่ได้ฝนนะครับดังนั้นอีก1วันนับจากนี้ไปนะครับเมื่อจันทูเริ่มขยับขึ้นเหนือไปทางไต้หวันมากขึ้นแล้วช่องแคบไต้หวันฮะ และไซโคลนด้านซ้ายก็ขยับเข้าฝั่งอินเดียมากขึ้น ก็จะคลายความชื้นกลับมาหาโกเซินมากขึ้นเช่นกันฮะและพายุโกเซินซึ่งสลายกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะ จะกลืนนะกลืนตัวเข้ากับร่องนะฮะร่องมรสุมเนี่ยก็ไหลไปไหนแล้วครับไปไหนไปไม่ได้นะครับก็ต้องไหลผ่านประเทศไทยตามแนวร่องนะฮะเห็นไหมครับโดยวันนี้เรามาวิเคราะห์อากาศกันแปลกกว่าวันอื่นนะฮะทีละภาคเลยฮะเอารวดเดียวจบนะฮะเพื่อพี่น้องจะได้เข้าใจตรงกันในทุกภาคนะครับ เริ่มที่ภาคเหนือนะครับวันนี้การยกตัวของอากาศไม่ดีเห็นไหมครับจากค่า relative สีจางนะฮะในวันนี้จะมีฝนน้อยหรือแทบไม่มีเลยเนื่องจากอะไรครับ ก็เนื่องจากความชื้นถูกดึงไปด้านซ้ายทางอ่าวเบงกอลโดยไซโคลนแล้วครับ1แล้วฮะและอีกทางไปไหนครับก็ถูกดูดจากโกเซินนะฮะซึ่งฝนจะดีขึ้นตั้งแต่พรุ่งนี้เย็นนะครับพี่น้องทางเหนือพรุ่งนี้เย็นวันที่13เป็นต้นไปฮะจากอะไรครับก็จากพายุโกเซินนั้นอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความชื้นฮะ หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยความชื้นก็จะเริ่มกลับมาเข้าร่องฮะซึ่งพรุ่งนี้ฮะวันที่13กันยายนร่องมรสุมจะขยับไปด้านบนบ้างฮะจากลมหนาวที่เริ่มอ่อนตัวลงฮะฝนก็จะเริ่มตก ทางด้านของตะวันออกภาคเหนือก่อนฮะตะวันออกทางด้านน่านเชียงรายอะไรนะครับ ทางอะไรครับอยู่ติดทางตะวันออกแล้ววันมะรืนนะครับวันที่14กันยายนฝนก็จะดีฮะ ตกเยอะเลยทั้งภาคฮะจากอะไรครับก็จากไซโคลนด้านซ้ายเริ่มขยับเข้าหาฝั่งความชื้นจากมรสุมถูกปลด มา2ด้านเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ความชื้นพอเข้ามาลุมสองด้านก็จะมีฝนทั้งภาคนะฮะอดใจรอฝนอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องภาคเหนือ มาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากค่า relative นะฮะเย็นค่ำดึกของวันนี้ วันที่12กันยายนเป็นต้นไปนะครับค่ำดึกเช้านะฮะจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่13กันยายนก็จะเริ่มมีฝนตกชุกตกหนักถึงหนักมากในบริเวณจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับอำนาจเจริญ อุบลราชธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์นะก็จะเริ่มก่อนเขา ก็ตามภาพเลยครับและตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะวันที่13 14และวันที่15กันยายนเย็นค่ำดึกนะครับจะมีฝนกระจายทั้งภาคนะฮะตกได้มากกว่าภาคอื่นเลยเพราะเซลล์เมฆฝนจากพายุจะเคลื่อน ตามแนวร่องมรสุมซึ่งพาดผ่านภาคอีสานนั่นเองนะครับพี่น้อง ก็ตามนี้ครับสำหรับมาดูภาคกลางบ้างครับจากค่า relative นะการยกตัวของเมฆฝนก็จะไม่มากนะจากวันนี้นะครับจากสาเหตุเหมือนภาคเหนือเปรียบเลยครับวันนี้ฝนก็จะน้อยลงฮะเหลือร้อยละ10 ถึง 20ของพื้นที่ ภาคกลางนั้นนะฮะฝนจะเริ่มกลับมาตกดี นู่นนะครับพี่น้องภาคกลางรออีก2วันคือวันมะรืนนะวันที่14กันยายนและฝนจะตกชุกนะ ชุกเลยในวันที่15กันยายนโดยเฉพาะภาคกลางด้านตะวันตกฮะสาเหตุจากอะไรครับพี่น้องสาเหตุก็จาก ลมมรสุมกำลังแรงฮะซึ่งได้รับการปลดปล่อยพันธนาการจากพายุไซโคลนด้านซ้ายนะ วิ่งเข้าหาร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่ด้านบนของประเทศนะพี่น้องภาคกลางรออีก2วันนะครับ ภาคตะวันออกฮะจากค่าการยกตัวอยู่ในระดับ2นะก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางได้60%ของพื้นที่ฮะเริ่มตั้งแต่เย็นค่ำดึกของวันนี้เลยนะครับพี่น้องภาคตะวันออก เย็นค่ำดึกเป็นต้นไปมาดูคลื่นลมในทะเลบ้างครับพอดีพี่น้องมีพี่น้องขอมานะครับบอกว่าพี่บอกลมทะเลเพราะผมมีอาชีพเกี่ยวกับด้านนี้ฮะคลื่นลมในทะเลวันนี้ทางตะวันออกนะ ภาคใต้ด้านอ่าวไทยฮะติดชายฝั่งสูง1เมตรฮะ ห่างฝั่งออกไปสูง 1-2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะฝั่งตะวันตกฮะชายฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งฮะสูง2เมตรขึ้นไปพี่น้องชาวเรือควรระมัดระวังในการเดินเรือในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองนะครับจะมีคลื่นสูงมาก สำหรับพื้นที่ภาคใต้วันนี้นะครับมีฝน20%ของพื้นที่ค่ายกตัวของฝนจะดีเฉพาะที่ ลมมรสุมสวิงผ่านนะฮะด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็ภาคใต้ชายแดนด้านล่างนะฮะ อีกนิดหน่อยคือจังหวัดสตูลและจังหวัดนราธิวาสโดยภาคใต้ในช่วงนี้ก็จะมีฝนน้อยต่อไปอีกสวัสดีครับ